เลนส์โปรเกรสซีฟราคาเท่าไหร่ ทำไมมีถูก ทำไมมีแพง ต้องเกริ่นก่อนนะคะว่าตัวเลนส์โปรเกรสซีฟเนี่ยมันจะแบ่งหลักๆเป็นสองโซนเนาะคือโซนที่มองได้กับโซนที่มองไม่ได้ อันแรกนะคือโซนที่มองได้ โซนที่มองได้อะค่ะเป็นโซนที่เราสามารถใช้งานได้โดยปกติทั่วไป ตัวเลนส์เนาะมันสามารถแบ่งได้เป็นสามโซนก็คือ หนึ่ง ก็คือใช้ในการมองระยะไกล ระยะไกลเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณสัก ห้าถึงหก เมตร ระยะกลางก็คือประมาณสัก หกสิบ เซนก็คือที่ใช้พวกคอมพิวเตอร์ หรือว่าจะเป็นระยะใกล้ก็คือประมาณสัก สี่สิบ เซนติเมตรอันที่สองนะคะก็คือเป็นโซนที่มองไม่ได้ โซนที่มองไม่ได้อะค่ะจะมีบริเวณด้านข้างของตัวเลนส์ก็คือบริเวณซ้ายขวา ดังนั้นเนี่ยเวลาที่ว่าเราเหลือบตามองด้านนั้นเนี่ยจะเห็นลักษณะที่เป็นภาพล้มหรือที่เรียกว่า distortion นั่นเองค่ะ เพราะงั้นนะคะสิ่งที่ว่าจะทำให้ราคาเลนส์เนาะมันจะถูกหรือว่าแพงเนี่ยมันก็จะขึ้นอยู่กับสองโซนนี้ ทั้งในส่วนของโครงสร้างของเลนส์หรือว่าเทคโนโลยีที่ว่ามีการใส่เข้าไปทั้งหมดที่กล่าวมาเนี่ยก็จะส่งผลต่อราคาเลนส์เหมือนกัน โดยร้านแว่นตาโอลิเวียของเรานะคะ ก็จะแบ่งช่วงราคาของเลนส์โปรเกรสซีฟเนาะเป็นสามช่วงหลักๆค่ะ หนึ่ง รุ่นเริ่มต้นนะคะ รุ่นเริ่มต้นเนี่ยจะมีราคาตั้งแต่ ห้าพันเก้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเนาะ ในรุ่นเริ่มต้นเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นรุ่นที่ว่ามุมมองไม่กว้างมาก แล้วก็มีภาพล้มที่ค่อนข้างเยอะ แล้วก็จะเป็นรุ่นที่มันสามารถพอใส่ได้ แต่ว่าจะไม่ใส่สบายเท่ากับรุ่นที่แพงมากขึ้น นอกจากนี้นะคะ ก็จะต้องใช้ระยะเวลาปรับตัวสักประมาณนึงค่ะสอง รุ่นใส่สบายนะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง สามหมื่น บาท ในรุ่นใส่สบายเนาะ ก็จะทำให้มีมุมมองภาพที่กว้างมากขึ้น ภาพล้มที่ลดน้อยลง นอกจากนี้นะคะ ยังทำให้ตัวเลนส์เนี่ยมันมีความสบายตามากขึ้น ใส่เทคโนโลยีที่เพิ่มมากขึ้น ตัวอย่างเช่นการช่วยในการหาจุดโฟกัสที่ง่ายมาก ดังนั้นนะคะ ผู้สวมใส่เนี่ยก็จะใช้ระยะเวลาปรับตัวได้ลดน้อยลงค่ะสามนะคะ รุ่นพรีเมียมราคาเริ่มต้นตั้งแต่ สามหมื่น บาทขึ้นไป ในรุ่นพรีเมียมเนาะจัดเป็นรุ่นท็อปสุดของโปรเกรสซีฟ ซึ่งโซนมองได้จะกว้างมากที่สุดและภาพล้มด้านข้างเนี่ยจะน้อยลงมากๆ ใส่แล้วภาพจะสบายตาที่สุด แล้วก็ใช้ระยะเวลาในการปรับตัวที่น้อยมาก หรือแทบไม่ต้องปรับตัวเลย เพราะในรุ่นนี้นะคะจะมีการใส่เทคโนโลยีที่เพิ่มเข้ามา เช่นการคำนวณรูม่านตาตามสภาวะแสง การออกแบบตัวเลนส์ให้สอดคล้องกับลักษณะของกรอบหรือว่ารูปหน้าของผู้สวมใส่ค่ะ ดังนั้นเนี่ยเราก็จะได้รับตัวเลนส์ที่รับการสั่งตัดออกมาตามแต่ละบุคคลอย่างแท้จริง สรุปง่ายๆค่ะว่าตัวเลนส์โปรเกรสซีฟสำหรับรุ่นเริ่มต้นเนาะก็จะเสมือนกับเสื้อผ้า free size ซึ่งจะมีไซส์เดียวขนาดเดียวผลิตออกมาสำเร็จรูปเลย ใส่อาจจะมีคับบ้างหลวมบ้าง แต่ก็ไม่ถึงขนาดว่าจะใส่ไม่ได้ ในรุ่นใส่สบายนะคะ ก็จะเหมือนกับเสื้อผ้าทั่วไปที่ว่ามีการถูกกำหนดไซส์มาแล้ว เช่น S M L เอ็กซ์ แอล เนาะ ก็จะมีตัวเลือกที่เพิ่มมากขึ้น มีความยืดหยุ่นแล้วก็ใส่สบายมากกว่าในรุ่นเริ่มต้นค่ะ ในรุ่นพรีเมียมนะคะ จะเสมือนกับชุดสูทสั่งตัดโดยเฉพาะ ซึ่งจะมีการวัดอย่างละเอียด ใส่ได้พอดีเป๊ะ เหมาะกับเรามากที่สุด และใส่ได้สบายมากที่สุดค่ะสามารถเข้ามาปรึกษาเรื่องเลนส์โปรเกรสซีฟที่หน้าร้านได้เลยทุกสาขา เปิดตั้งแต่ สิบ โมงถึง สอง ทุ่ม มีที่จอดรถทุกสาขา ร้านเราตรวจวัดสายตาโดยนักทัศนมาตร มีงบเท่าไหร่บอกหน้าร้านได้เลย เราตัดให้ใส่ได้ทุกรุ่น ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้ สาม เดือนถึง สิบ เดือน ต้องการตรวจวัดสายตาให้จองคิวก่อน ถ้าไม่ได้จองอาจจะไม่ได้วัดสายตาเพราะลูกค้าเยอะมาก หากใครมีข้อสงสัยและต้องการที่จะสอบถามเพิ่มเติม สามารถพิมพ์คอมเมนต์หรือทักเข้ามาสอบถามได้ทั้งทาง ไลน์ และ Facebook เลยค่ะ